สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ตาย เฟรม
มิน
เล่
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลหนามแดงค่ะ
ค่ะ ได้ยินมาว่าที่นี่นะคะ มีคอนโดกบด้วยค่ะ
อ้าวเฮ้ย จริงเหรอคอนโดกบคืออะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆค่ะ
และนี่คือป้าแมวนะคะที่
ค่ะป้าแมวค่ะ
ผู้ให้การสนับสนุนในการเยี่ยมชมสถานที่ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปพบกับผู้ใหญ่โทนนะคะ อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของตำบลหนามแดงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเลย โอเคค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือผู้ใหญ่เดชาหรือว่าผู้ใหญ่โทนนะคะ
ผู้ใหญ่โทน
ค่ะ เป็นผู้ดูแลศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์การเรียนรู้
และเกษตรทฤษฎีใหม่
ใช่ศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ค่ะหรือศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ที่นี่มีโครงการอย่างไรบ้างคะ
โครงการเพราะที่นี่จะทำหลายอย่างนะครับ เป็นเกษตรผสมผสานทั้งหมดไม่ใช่มีเฉพาะมะนาวอย่างเดียว เราทำตามพระราชดำรัสเลย นะฮะที่บ้านนี่จะมีมะพร้าวน้ำหอม มีมะนาวเป็นหัวใจหลักอันดับหนึ่งมะม่วงกระท้อน เพราะบางที่เขาจะมีแค่ส่วนเดียวบางคนทำมะม่วงก็ทำมะม่วงอย่างเดียว แต่ที่นี่ที่บอกไปแล้วว่าเบื้องต้นแล้วว่า มะนาวเป็นหัวใจหลักเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันไปอยู่หลังบ้านเลยอยู่หลังบ้านคือมะนาวพวกเนี้ย จะเป็นมะนาวที่ตลาดยอมรับที่สุดในเมืองไทยพันแป้นลำไผ่จำไว้เปิดบางสมราคาของเขา จำหน่ายได้กิ่งละ100แล้วเนี่ย เนี่ยผมตอนหมดทุกกิ่งเลย7 ต้นเนี่ยประมาณเกือบ400 กิ่ง คือว่าเงินจะหมุนเวียนเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเลยมันเป็นอย่างนี้ นะฮะถ้าบริหารงานเป็นนะครับ ได้สุขภาพด้วย
อืม
ได้ทุกอย่างเลย ได้เงินด้วยและเงินมหาศาลนะครับเงินมหาศาลมาก พันทูลเกล้า ซึ่งพระเทพท่านทรงตั้งชื่อให้
พันทูลเกล้า
ไม่มีเมล็ดแม้แต่เมล็ดเดียวนะฮะแล้วลูกจะโต ที่สวนผมจะแนะนำเรื่องกิ่งตอนอย่างเดียว
อืม
เพราะว่า บางคนถามผมว่าทำไมถึงเน้นกิ่งตอนอย่างเดียวหนึ่งเขาทำยาก ในการตอนกิ่งและข้อดีของเขาที่สุดคือสายพันธุ์ไม่เพี้ยน
อืม
สายพันธุ์คือสายพันธุ์ที่มั่นคงปุ๊บเนี่ย แล้วเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เพี้ยน คือว่าไม่ใช่ว่าพันธุ์นี้
อ่าฮะ
ไม่มีเมล็ด
อ๋อ
พอไปเสียบกิ่งปุ๊บ อาจจะมีเมล็ด เพราะต้นตอที่มาเสียบคือหนึ่งส้มโอ ส้มป่า ตอมะขวิดต้องเคยได้ยินนะฮะในการเรียนเกษตรเพื่อเอาต้นตอที่เขามีรากแก้วมาเสียบแต่ถามว่าข้อเสียของเขาคือหนึ่ง ผลผลิตช้าประมาณ4 ปีได้ผลผลิตแต่นี่8 เดือนได้ผลผลิตแล้วและสายพันธุ์ไม่เพี้ยน
ตอนนี้นะคะเราจะไปดูสวนมะนาวกัน
เย่
มะนาวเป็นรูปใครคะ
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ได้เล่นสักที
เราก็สามารถปลูกผักสวนครัวได้นะคะ
อันนี้กระถางทำจากยางรถยนต์เหรอ
ถ้าที่สวนจะทำเป็นยางรถยนต์ทั้งหมด
เก็บ
มาเลยค่ะมาเผย
เดี๋ยวเอาไปผัดไข่
นี่คือบวบเหลือยบวบเหลือย
นี่คือบวบหอมค่ะ
มีดอกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้สวยจัง
นี่เรานี่ดีมากๆเลยนะผัดไข่หรือว่าไปต้มจิ้มน้ำพริกสุดยอด
ได้ครับ
หิวเลยปลอดสารทุกอย่างเลยนะคะในนี้
ได้ครับได้ครับ
ใช่ใช่เหมือนสับไฟฟ้า
ดอกกำลังจะออกนะครับ
เนี่ยเหรอมีดอกมันก่อน
มะนาวมีดอก
ไม้ด้วยเหรอ
ไม่เคยเห็น
แต่ดีนะ
มีดอกด้วย
เออใช่ใช่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันมีคือพี่นึกว่าจะขึ้นแบบเป็นลูกเลย
มันแตกแล้วมันก็เป็นลูกออกมาหรือเปล่า
ดอกมะนาวสวยมากเลยค่ะ
ที่เด็กกรุงเทพจะเป็นโง่ แค่มะนาวยังไม่รู้จักเลย
ไม่เคยเห็นดอกมะนาว
เราเคยเห็นเคยซื้อแต่ในตลาด
เราเคยซื้อแต่ตลาด
เป็นมะนาวที่แพงที่สุดนะครับตอนนี้
เฮ้ยต้นไหนวะ
ทำไมไม่สี
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ทำไมเป็นสีเหลือง
เลมอน
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็น
มะนาวที่แพงที่สุดอ๋อเท่านั้นนะใครอยากถ่ายกับมะนาวที่แพงที่สุดไป
ระวังเปียกนะครับพอดีรดน้ำไปเช้า
รดน้ำเช้า
โลนึงตอนนี้ประมาณ700
ว้าว
เลมอนหรือมะนาว
มะนาวพันธุ์เลมอนริบบอน
เลมอนริบบอน
นี่คืออาหารกลางวัน สำหรับเด็ก
มันอยู่กันเต็มเลยอ่ะ
ไม่ใช่กระโดดมาที่โตหน้ามีนะ
เยอะมองเห็นชัด
ของคอนโด
สระว่ายน้ำของ
เต็มเลยอยู่
คือพื้นที่ใช้ไม่ต้องเยอะไงครับพื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะ
อยู่ห้องสวีท
ไม่ต้องใช้พื้น
ผู้ใหญ่ให้อะไรมันกินนะครับเนี่ย
อ๋อนี่ใช้อาหารเม็ดครับนี่ใช้ให้อาหารเม็ด
มันมีอาหารเม็ดสำหรับกบอะครับ
มีครับมี
อาหารปลาดุกมั้ง
อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เที่ยง
คืออาหาร
เป็นลูกออสเลยครับเป็นลูกออส
คือเราซื้ออาหารเม็ดทั่วไปที่ให้ปลาให้อะไรพวกนี้อ๋อ
ไม่เคยรู้มันกินได้
แต่ทีนี้บางทีเขาใช้เปลบ้างใหญ่ๆแล้วก็โบกอ่างปูนอย่างนั้นจะใช้สถานที่เยอะ
อ๋อ
อย่างนี้สถานที่แคบๆแล้วก็พอเลี้ยงได้
แล้วเลี้ยงเอาไปทำอะไรต่อ
ตอนนี้ก็ขายโลละ80 บาท
ขายกบ
โลนึงได้กี่ตัวคะ
โลนึงประมาณ 4-5 ตัวตอนนี้คือ เราได้มาเนี่ยกบเนี่ย เราจะสั่งสายพันธุ์เข้ามาแบบเนี้ยตัวขนาดเนี้ยขนาดนิ้วก้อยเนี่ยคือพูดง่ายๆแค่หลุดหางอ่ะมันจะเป็นลูกอ๊อดก่อนใช่ไหมจะมีหาง พอหลุดหางปุ๊บเนี่ยเราก็มาเลี้ยงเลยเลี้ยงแล้วเราจะให้อาหารเม็ดไฮเกรด ให้อาหารเม็ดวันละ1 ครั้ง แล้วก็ถ่ายน้ำช่วงแรกๆต้องถ่ายน้ำทุกวัน เพราะว่ากบเนี่ยจะผ่านน้ำตลอดเพราะเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคืออยู่ในเนี้ยมันไม่เหมือนกับธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติคือบางทีเขากินปุ๊บ เขาถ่ายปุ๊บแล้วก็ไปที่อื่นแต่ทีนี้มันอยู่ในวง
มันระบบมันปิด
เราต้องดูแลความสะอาดเขา
อืม
ดูแลความสะอาดเขาด้วย
เวลาเปิดไว้มันไม่กระโดดออกหรอคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องปิดมันต้องกระโดดออก
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่ใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนครับผู้ใหญ่จากที่หลุดหางอ่ะ
หลุดหางประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับหลุดแล้ว
อ่าฮะแล้ว
ถ้าเกิดเรายิ่งถ่ายน้ำบ่อยเนี่ย มันจะยิ่งโตไว
อ๋อ
ครับ
สะอาด สภาพแวดล้อมดี
สภาพแวดล้อมดี
แล้วตอนที่มันจะทำเงินได้ครับผู้ใหญ่
ประมาณ4 เดือน
4 เดือนขายได้แล้ว
ครับ
ก็เอามันไป
ก็คือเราซื้อกบตัวละ1 บาท
ไม่ถูกนะ
ซื้อง่ายๆกบตัว1 บาทเนี่ยลงไว้1,000 ตัว นะฮะเนี่ย
ใช้วิธีนิดเดียว ใช้นิดเดียวเอง
1,000 ตัวเนี่ยครับ
เออ
วงนี้ครับ
เหมือนใช้ข้างบ้านให้เป็นประโยชน์อ่ะ
ใช่ครับ1,000 ตัวแล้วอาหารลูกหนึ่ง500 บาท
คุ้ม
500 บาทเนี่ยผมอาหารผมหมดไปวันเนี่ยเพิ่งจะหมดไปวันนี้3 ลูกเข้าลูกที่4เดือนหน้าผมขายได้แล้ว
อ๋อเดือนละลูกเหรอครับ
เดือนละลูก
อ๋อ
เดือนละลูกครับ
ผลผลิตที่ผู้ใหญ่เคยหมายถึงว่าเคยได้รับเนี่ยมันที่เลี้ยงมาเนี่ยครั้งละ1,000 ตัวเนี่ยได้เยอะไหมฮะกี่กิโลกรัม
1,000 ตัวเนี่ยนะก็ประมาณอย่างตีที่ยังไม่ได้เลยตั้งถึง600 โล
ไม่ได้เลย600 โลกิโลละ
กิโลละถ้าเกิดว่าเขาให้เราทำส่งเนี่ย
อ่า
คือทำให้เขาเลยเขาไปปรุงอาหารได้เลยเนี่ยสับอย่างเดียว
ครับ ครับ
คือผ่าท้องอะไรต่ออะไรไปให้เขาเลยเนี่ยประมาณ140
โล140
ครับ คือเขามาสั่งปุ๊บเนี่ยอย่างพี่มาสั่งผมเนี่ยเอ้ยพี่ใหญ่โทนเอากบ2 โลทำให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาเอานะกี่โมงกี่โมงแล้วก็ทำมาให้พอทำให้ปุ๊บคุณก็มาเอาไปสับปรุงอาหารอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดคุณไปทำเลยเองเนี่ยโลละ80 ถึง 100 บาท ยางนี่
เขาไป
ยางเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่เอาตังค์ผมเลยนะ
ครับ
แรกอ่ะ
ครับ
เขาให้ขนออกมาให้เขาด้วยตามร้านยางรถยนต์เราไปขอซื้อเขา
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันมีคือเราไม่ปิดไง การตัดยางแล้วก็เปิดทำให้เขาดู แล้วทีเนี้ยไม่ต้องไปซื้อแล้วอย่างน้อยๆก็เป็น30 บาทแล้ว
อ๋อ
คือหลายๆคนเขาก็ไปทำเป็นอาชีพในบ้านเขาเองผมจะสอนวิธีการตอนให้ด้วย
ไว้ให้
อันนี้ทำ
ข้างในมีดินแล้วมีอย่างอื่นไหม
มีกาบมะพร้าวอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อกาบมะพร้าว
มันเป็นกาบมะพร้าวมันเป็นกาบมะพร้าวนี่นะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจมันเป็นขุยมะพร้าวที่ตีใยออกแล้ว ไม่ใช่กาบทั่วๆไปนะมันจะเป็นที่ตีใยที่เป็นป่นแล้ว
อ๋อ
เป็นป่นนั้นนะป่นแบบ
เหมือนดินมากเลย
บางคนไม่เข้าใจว่าผสมอะไรบ้างนะฮะมะนาวจะชอบดินโปร่ง มีขุยมะพร้าวตับแกบ นะฮะที่เท่า มันจะต้องใช้ดินโปร่ง เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นดินแล้วเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ
แรงมาก
แล้วรากเขาจะเส้นโต
ใช่ค่ะเส้นโตมาก
จะดีไหม
เรามานี่คือกิ่ง ที่สมบูรณ์ภายในต้นเขาเรียกกิ่งกระโดง
กระโดด
กิ่งกระโดงกิ่งกระโดงคือกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดภายในต้นนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะตอนให้ดูนะวิธีการตอนนะครับทำความสะอาดนึ่ง หนอนไอ้หนอนก่อนเดี๋ยวจะทำตามมือเรา นะครับจำไว้เลยหนึ่งใต้ตา นะฮะใต้ตาคือตรงนี้เนี่ยใต้ตา ดูตอนนะครับ
แล้วก็
นี่นะฮะใต้ตา
เฉาะเข้ามา
นะครับอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ปอกออกมา
ประมาณ1 เซนนะครับ กรีด
บอกตรงใต้ตา
ใต้ตานะครับ
บอกง่ายมากเลยอะ
เพราะเป็นไม้ที่สมบูรณ์เลย
ได้กลิ่นเหมือนกันนะ
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นเลย แล้วขูดเยื่อนิดนึงนะฮะ เพื่อตัดวงจร การส่งน้ำ หลังจากการเมื่อกี้ให้ดูตุ้มแล้ว นะครับดูนะครับ วางทาบอย่างนี้นะครับ วางทาบนี้เผื่อด้านบนนิดนึงนะฮะอย่างนี้เพราะเราต้องรัดตรงนี้
ไม่ให้พลาสติกไปโดน
ไม่ให้พลาสติกไปโดน แล้วก็ จับจังหวะเมื่อกี้นี้ลอยฟ่อนอยู่ด้านล่างนะฮะ รัดด้านบนเนี่ย
เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก่อนและเล่มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราม นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอแล้วก็เมื่อตอนจะค่ำลมพุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ แม่อยากแปลงร่างเป็นปิงจริงๆ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและ
ยูเรกา
นี่คือ
มะนาวยูเรกา
มะนาวพันธุ์ยูเรกาเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
ใหญ่จัง
นี่
อันนี้เก็บได้แล้ว
มันแก่ยังครับ
ยังครับแก่จะนิ่มนี่ยังไม่แก่
ยังเก็บ
เอาแล้วก็ทานกันตอน
ตอนแก่แทบหลุดขั้วเลยครับจะเหลืองกว่านี้อีก
มันจะหล่นเอง
คือแล้วก็ทานกันสดๆแบบเหมือนผลไม้ทั่วไป
สดๆ ใช่ครับแล้วฝาน
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดคนที่ ทาน เหล้าค็อกเทลอ่ะ เห็นไหมก็จะ
อ๋อ
อ๋อ
ใส่ลงไป
อ๋อฝานเออแล้วก็แปะ
ฝานนะครับ
จะให้แค่นั้นทำไมวะ
เพราะมันแพงกว่ามะนาวอย่าง
เออใช่ แพงมะนาวแน่
คุณพ่อมีที่ปลูกไหมที่บ้านอ่ะ
โอ้
มีที่ปลูกไหม
ไม่มันมีเป็นกระถางครับผู้ใหญ่
มีกระถางเดียวเอาพันธุ์ไปปลูก
โอ้โห
โอ้ย
กราบขอบคุณคุณลุงผู้ใหญ่ด้วย
ไม่ปลูกไม่ปลูกจ้าจ้า
ๆเขาจะไปบ้านมินบ่อยๆเลยนะ
โอ้ตายแล้ว
ไปดูโอ้โหเริ่ม
ค่ะและ <laughs> แล้วต้นมานี่ค่ะก็คือผู้ใหญ่ได้มอบให้กับทางเรานะคะเป็นต้นมะนาวยูเรกา
ใช่
เป็นต้นที่ใหญ่เป็นลูกมะนาวใหญ่มากแล้วก็มีราคา พันขึ้นเลยค่ะ
อ่า
<laughs> แพงมากค่ะมีมูลค่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆค่ะ
มาก จ้า
เย้
ครับ
อ่ะโอเค
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมเยียนถึงสวนของผู้ใหญ่โทนนะคะแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็แนวคิดต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่โทนมากๆเลยค่ะ ก็มีของเล็กๆน้อยๆจาก พวกเรานะคะ มอบให้ค่ะ
อ่าจ้าจ้าจ้า
ตีมือ
ขอบคุณมากครับ
อยากให้ผู้ใหญ่ฝากอะไรถึง ผู้ที่ได้ชมคลิปด้วย
โอ้อันนี้ครับ ผมจะฝากถึงในเรื่องการเกษตรนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่เยอะนะครับ เอาที่ที่เราเห็นควรที่จะปลูกไว้กินในครัวเรือน นะครับ แล้วก็ การทำเกษตรอ่ะ ดีสุขภาพด้วยนะครับดีร่างกายครอบครัวด้วย นะครับฝากถึง คนที่ เพื่อนๆต่อไปนะ
ชม ค่ะเพื่อน
แล้วผู้รับชมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสผ่านเข้าไปริ้ว มาแล้วนะครับ แวะชมได้ที่นี่ไม่ต้องเสียอะไรมีแต่ให้
ค่ะ
ที่นี่มีแต่เป็นผู้ให้ 1,000%นะครับ
ค่ะ
นะครับเชิญได้ทุกท่านครับ
ขอ
ขอบคุณครับ
เก่งจังมากที่บอกว่าไม่ขายเลยป้านึกว่าจะไม่เป็น
จากงานนาละเมืองฟ้าเย็น
มีพรสวรรค์
ไปขายไป
แม่ค้าขายส้มตำ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทีเดินเล่นและลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตาม
แม่ใช้ปอกบ่อยแม่ใช้ปอกซี่ก็พ่อใช้ปอกบ่อย สับนะถ้าเกิดเอาไอ้
หนูระวังกุ้งด้วยลูก
คลอง เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ
เออใช่
นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงปอไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นะตามพระราชดำรัสอย่างที่ในหลวงท่านว่าเลย ปลูกที่กินกินที่ปลูก
ใช่
เสร็จปุ๊บก็แบ่งเพื่อนบ้าน ดูจากเพื่อนบ้านแล้วค่อยจำหน่าย นะฮะ เป็นอย่างนี้เลย
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำ